สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่แหละจ้ากับคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยจ้ะวันนี้คนมักเลาะก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะสูตรคัดพิเศษค่ะสองตัวบนล่างเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เก่านำสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ฝั่งเพื่อนบ้านนำเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนมักรอเลขเด็ดพารวยนำเนาะพี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะพี่น้องคำเตือนค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิงเฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะพี่น้องจ๋าแอดกะจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาสรุปผลค่ะพี่น้องจ๋าเนาะมาสรุปผลแนวทางอ่าลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดกันก่อนเนาะอ่าเฮากลับมาเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าว่าแนวทางที่แอดได้ให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดเนาะจ้ะสำหรับวันที่ห้าค่ะสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่นสามรองสี่ค่ะเด่นสามรองสี่เนาะจ้ะเนาะแอดกับฟันที่สามพี่น้องจ๋าแอดฟันที่สามเนาะเฮามาเบิ่งผลค่ะสองห้าหกหนึ่งสองสี่ สองห้าหกหนึ่งสองสี่ค่ะอ่าผลค่ะพี่น้องจ๋าสองตัวบนจะเป็นสองสี่สี่สองเนาะสองสี่สี่สองสายวิ่งรูดสี่มาค่ะมาเบิ่งหลักสี่หลักสี่แอดได้สี่หนึ่งพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆเลยเนาะผลมาสี่สองแอดได้สี่หนึ่งก็มาแต่สายวิ่งรูดเนาะจ้าสายเจาะลุดไปค่ะพี่น้องจ๋าสายเจาะลุดไปอ่าสองห้ากับหกหนึ่งนี่ก็ลุดไปเช่นกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะงวดวันที่ห้าค่ะแอดมาแต่สายวิ่งรูดสี่เนาะค่ะสายเจาะลุดไปค่ะพี่น้องจ๋าได้สี่หนึ่งเพิ่นมาสี่สองเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวแอดก็จะแก้มือให้ใหม่เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษเนาะค่ะเนาะได้กำอ่ารางวัลข้างเคียงไปก็คือสี่หนึ่งค่ะเพิ่นมาสี่สองเอ่อเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋ากับแนวทางวันที่เจ็ดเดือนสิบสองทับหกห้าเนาะกับลาวพัฒนาค่ะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างสายวิ่งรูดค่ะพี่น้องจ๋าสายวิ่งรูดเนาะแอดกะได้ที่ค่ะพี่น้องจ๋าแอดจะบอกว่าแอดได้ตัวเดิมเนาะค่ะเนาะก็คือเด่นสามรองสี่ค่ะแต่ว่างวดนี้แอดเอาสี่มาไว้เป็นตัวแรกเนาะเป็นเด่นสี่รองสามค่ะแอดฟันที่สี่พี่น้องจ๋า แอดฟันที่สี่เนาะค่ะเนาะสำหรับสายวิ่งรูดเฮามาเบิ่งชุดเด่นค่ะ ชุดเด่นฝั่งนี้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะชุดเด่นฝั่งนี้ ชุดเด่นคู่แรกค่ะ แอดให้ที่ สี่ สอง สี่ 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 หก สาม สอง สาม สี่ สาม หกค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะพี่น้องจ๋า <coughs> ขออภัยค่ะเฮามาเบิ่งชุดกันค่ะ สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ ห้าค่ะ ห้า ศูนย์ ห้า แปด <coughs> ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ห้า ห้าค่ะอันนี้จะเป็นชุดกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าฝั่งนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะค่ะ อ่าชุดเด่นแอดให้เน้นที่ สี่ สอง สาม สองค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะเป็นตัวเน้นถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆมักกระจดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะอย่าลืมไปกลับเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขออนุญาตกลับหัวเป็นสี่เก้าค่ะแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆมักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขค่ะพี่น้องจ๋าแอดก็ได้มาจากสูตรการคำนวณค่ะพี่น้องเนาะได้มาจากสูตรการคำนวณเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าได้แล้วก็หลุดได้เนาะค่ะก่อนออกไปเนาะค่ะเนาะแอดก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนมักรอเลขเด็ดพารวยนำเนาะพี่น้องจ๋าหนึ่งไลค์ของท่านคือกำลังใจของแอดมินเนาะค่ะเนาะแอดก็จะขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ